สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ ตอนนี้นะคะครูเบลก็อยู่ที่โรงเรียน Key Signature Music ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างแล้วก็วิธีการสอนของครูเบลแล้วก็ทีมคุณครูที่โรงเรียนนะคะ ว่าเวลานักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูจะสอนอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการสอนเบื้องต้นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ คุณครูก็จะเริ่มสอนจากท่านั่งแล้วก็การวางมือที่ถูกต้องนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะส่งเสริมบุคลิกภาพในการเล่นเปียโน แล้วก็เป็นพื้นฐานที่ดีต่อยอดได้ง่ายด้วยนะคะ ตัวอย่างการสอนนะคะ เช่นการวางมือเวลาเล่นเปียโนเนี่ยนักเรียนจะต้องวางนิ้วโค้งนะคะ ออกแรงไม่เกร็งนิ้วนะคะ แล้วก็ออกแรงให้ถูกต้อง ไม่ใช่วางมือแบนหรือว่าเกร็งนิ้วมากเกินไปหรือออกแรงผิดนะคะ ตรงนี้ถ้าทำผิดแล้วก็คุณครูไม่ได้ให้ความสำคัญเนี่ยก็เวลาเล่นเพลงที่ยากขึ้นก็จะต่อยอดได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูโรงเรียนเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการวางมือที่ดีที่ถูกต้องด้วยค่ะ แล้วก็มีวิธีการสอนอย่างเช่นให้แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนในการฝึก ไม่ว่าจะเป็น Hanon Czerny นะคะ ก็จะเลือกเบอร์ที่เหมาะสมกับนักเรียนให้ฝึกค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ คุณครูก็มีเทคนิคการฝึกให้สนุกขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่น วางมือที่ถูกต้องนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยวางมือโค้งนะคะ แล้วก็วางยางลบบนหลังมือค่ะ อาจจะเล่นสเกลหรือว่าเล่นแบบฝึกหัดอื่นๆนะคะ ก็ทำให้เด็กๆเนี่ยชินกับการวางมือที่ถูกต้อง เด็กๆก็จะได้ฝึกไปด้วย แล้วก็รู้สึกสนุกกับการฝึกด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างการสอนเบื้องต้นนะคะ ที่คีย์เปียโนกันบ้างนะคะ ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยมาเริ่มเรียนคลาสแรกนะคะ คุณครูจะสอนอะไรบ้างค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ถ้าไม่เคยกดเปียโนไม่เคยเล่นเปียโนเลยนะคะ เราก็จะเห็นคีย์สีขาวสลับกับคีย์สีดำลายตามากๆเลยนะคะ ทีนี้ครูเบลก็จะให้เด็กๆเนี่ยสังเกตนะคะว่าจะคีย์สีดำเนี่ยค่ะ จะมี2คีย์ที่ติดกันนะคะ แล้วก็สลับกับ3คีย์ที่ติดกัน 2คีย์ติดกัน 3คีย์ติดกันแบบนี้ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะยังแยกไม่ออกนะคะ ก็ครูเบลก็จะติดสีแบบนี้ค่ะ อย่าง2คีย์ดำที่ติดกันนะคะ ครูเบลก็จะติดเป็นสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆก็จะ ติดเองด้วยนะคะ เราก็จะเริ่มแยกออกแล้วว่า อ๋อ อันนี้เป็นคีย์สีดำที่ติดกันนะคะ อยู่ตรงไหนบ้าง เด็กๆก็จะหานะคะ นี่ก็จะเริ่มจำได้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่2คีย์ดำที่ติดกันนะคะ อันนี้ก็จะพอมองออกแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูที่คีย์ขาวกันบ้างนะคะ อย่างเราสังเกต2คีย์ดำที่ติดกันได้แล้ว ให้สังเกตคีย์ขาวทางด้านซ้ายนะคะ ลงมาตรงนี้นะคะ นี่คีย์ที่ครูเบลกดอยู่ ชื่อว่าโด หรือว่า C เขามี2ชื่อนะคะ ครูเบลก็จะแปะตัวโดเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้เด็กๆก็จะได้ลองติดเองแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดด้วยก็จะจำได้ง่ายขึ้นไปอีกนะคะ อย่างช่วงเริ่มต้นของคลาสเด็กเล็กเนี่ยเด็กๆก็จะจำคีย์นะคะเป็นสีก่อนนะคะ แล้วก็อ่านโน้ตนะคะ ก็จะจำเป็นสีเช่นกันอย่างเช่นตัวเรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆเขาก็จะจำผ่านสีเขาก็จะจำได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเป็นการอ่านโน้ตของเด็กๆที่เริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างเช่นวัยประถมเนี่ยครูเบลก็จะมีหนังสือนะคะสำหรับฝึกการอ่านโน้ตโดยเฉพาะค่ะ ก็จะเป็นการฝึกที่ สนุกนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าการฝึกที่ให้กลับไปฝึกที่บ้านทุกสัปดาห์นะคะอันนี้ค่ะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยอ่านโน้ตได้แม่นยำขึ้นนะคะ ในหนังสือก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็เด็กๆก็จะรู้สึกสนุกเลยค่ะว่าถ้าเขา ฝึกมานะคะ ก็จะได้ติดสติกเกอร์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนสำหรับการอ่านโน้ตนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะเน้นให้เด็กอ่านโน้ตได้ด้วยตัวเองค่ะ ในระหว่างคลาสเรียนนะคะ คุณครูก็จะใช้สื่อการสอนนะคะ ที่มีวางไว้ในทุกห้องเลยนะคะ ช่วยในการสอนนะคะ อย่างเช่น flashcard นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็สนุกกับการเรียนนะคะ อันนี้ก็จะมีวางทุกห้องเลย อันนี้ก็จะเป็น flashcard ของเล่ม Little Mozart นะคะ อย่างเช่นการอ่านโน้ตอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีการ์ดเล็กๆนะคะ เป็นเกมหรือว่ากิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยอ่านโน้ตได้แม่นยำขึ้นนะคะ ทบทวนได้ดีนะคะ แล้วก็ประกอบการสอนนะคะ อันนี้ก็จะมีวางทุกห้องเลยค่ะ อย่างท่าของเด็กเล็กนะคะ ที่ครูเบลได้บอกไปว่าเด็กๆจะจำผ่านสีใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแบบที่เป็นสีโน้ตเป็นสีนะคะ แล้วก็มีตัวโน้ตอย่างนี้ด้วยนะคะ เราก็จะมาใช้ประกอบการสอนนะคะ เด็กๆก็จะเข้าใจง่าย แล้วก็ฝึกเล่นเป็นได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้านักเรียนที่เรียนไประยะหนึ่งจนมีพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคการเล่นเนี่ยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ครูเบลก็จะเพิ่มเพลงเสริมเข้าไปให้นะคะ อย่างเช่น เพลงที่สามารถ duet กับคุณครูได้นะคะ หรือว่าเพลงการ์ตูนเพลงดิสนีย์นะคะ ก็เพิ่มเข้าไปจากที่เรียนในหนังสือเล่มหลักนะคะ แล้วก็อย่างเช่น เพลงคลาสสิกนะคะ ที่เป็นเพลง ที่คุ้นหูนะคะ ก็ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกเพลงที่หลากหลายมากขึ้น อ่านโน้ตได้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ enjoy กับการเล่นมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ ในการสอนของคุณครูที่โรงเรียนเรานะคะ ก็ครูเบลหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังอยากให้เด็กๆเนี่ยเรียนเปียโนหรือเรียนดนตรีนะคะ